กิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นกับสื่อมวลชนสตรีเนื่องจากเราเล็งเห็นถึงบทบาทของผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคนี้นะคะ แน่นอนว่าผู้หญิงเนี่ยนอกจากจะเป็นแม่บ้านจะเป็นแม่ของลูกแล้วเนี่ยยังเป็นผู้หญิงทำงานนะคะยังเป็นผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบการท่องเที่ยวการเดินทางและการผจญภัย สำหรับยานพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางในครั้งนี้นะคะเป็นรถ Ford Ranger ใหม่เอกลักษณ์แรกเลยของ Ford Ranger รุ่นใหม่ก็คือกระจังหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างมือจับประตูนะคะมีการเพิ่มลุคความสปอร์ตให้กับรถรุ่นนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะในประเทศไทยที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ฝาเปิดปิดกระโปรงท้ายแบบไฟฟ้านะคะหรือว่า power roller shutter ซึ่งสามารถควบคุมการทำงานได้ง่ายๆเลยเพียงแค่กดปุ่มภายในรถหรือว่าควบคุมการทำงานที่กุญแจรถช่วยให้การขนของเดินทางเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นสะดวกมากขึ้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ทดสอบกับสมรรถนะในการขับขี่ของ Ford Ranger นะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางบนเส้นทางหลวงนะคะหรือว่าการขับเส้นทางออฟโรดเพื่อที่จะเข้ามาในพื้นที่ด้านในป่าลึกนะคะเพื่อทำกิจกรรมชิงเผาหรือว่าทำแนวกันไฟป่าในครั้งนี้ค่ะ
สถานีควบคุมไฟป่าทุ่งแสลงหลวง ทางเรารู้สึกดีใจที่ทางฟอร์ดประเทศไทยให้ความสำคัญเรื่องการควบคุมไฟป่าได้มอบอุปกรณ์ดับไฟป่าและรถเทรลเลอร์บรรทุกน้ำให้กับสถานีควบคุมไฟป่าทุ่งแสลงหลวงเพื่อใช้ปฏิบัติงานควบคุมไฟป่าทางเราก็จะมอบให้กับหน่วยงานอื่นๆที่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานด้านนี้จะได้ช่วยกันปฏิบัติงานและควบคุมไฟป่าได้อย่างเต็มกำลัง
ขับสนุกมากค่ะ เพราะว่าอารมณ์เรานะคะมันไม่เหมือนขับกระบะละข้างในรถเขาเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากมายเลยค่ะ เรียกว่า Ranger ให้มาเต็มเลยค่ะ
วันนี้ขับ Ranger เข้ามาก็รู้สึกว่าแบบไม่ต้องอะไรมากก็คือเหมือนกับว่ารถเนี่ยเขาเซ็ตมาอย่างดีแล้ว แล้วก็คือขับก็คือเหมือนแค่มองถนนเฉยๆให้แบบมันผ่านไปได้ก็คือโอเคมากเลยค่ะ
Live a Ranger Life สำหรับ Ranger ในตัวรักนะคะ คิดว่า Ranger ก็สามารถลุยไปได้ทุกที่ทุกอุปสรรคทำให้เรามีความสุขในการเดินทางในแบบชีวิตของเราค่ะ
มี อันนึงที่จำได้ขึ้นใจเลยคือ can't help but help ไม่ว่าอย่างไรก็พร้อมช่วยเหลือ เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของยิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อย เราก็สามารถไปร่วมมือกับคนอื่นในการแบบจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือให้มันแบบมีภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ
ชอบมากที่ฟอร์ดเห็นความสำคัญของผู้หญิงทุกคน เพราะว่าเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีศักยภาพ บางทีเขาอาจจะไม่กล้า แต่ฟอร์ดทำให้เห็นแล้วว่าผู้หญิงอ่ะกล้าที่จะลุย กล้าที่จะทำอะไรได้เช่นเดียวกับชายฉกรรจ์เลย อยากให้ฟอร์ดอ่ะผลักดันกิจกรรมส่งเสริมผู้หญิงอย่างเงี้ยไปตลอด เพราะว่าเปิดโลกให้เขาอะค่ะ ได้มีประสบการณ์ดีๆอย่างนี้ กล้าที่จะพิชิตความกลัวของเขาได้